สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับผม วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับวิธีรักษาอาการปวดเข่าครับ ใครที่มีอาการปวดเข่านะครับ จากเข่าเสื่อม จากการเข่าบวมนะล็อกเข่าล็อกยืดไม่ออกนะครับ มาดูกันนะครับว่า ทำยังไง มันถึงจะดีขึ้นนะครับ มันถึงจะกลับมาใช้ชีวิตได้ 70-80% ก็ยังดีนะครับ <coughs> อาการปวดเข่านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีรักษาให้ ไม่ยากครับง่ายๆเลย แต่พูดถึงก่อนว่าใครเป็นบ้างนะ คือปวดเข่าอ่ะใครปวดบ้างครับ คือเวลาเดินแล้วมีเข่ามีเสียงก๊อบแกลบก๊อบแกลบนะฮะ เดินเดินไปกระเพกปวดชาร้อนแล้วก็ต้องนั่ง ใครเป็นบ้างครับ หรือเข่าบวมครับ อยู่ๆเข่าก็บวมผิดรูปขึ้นมา ต้องไปเจาะน้ำใต้เข่าออก ใครเป็นบ้างครับ หรือนั่งนานๆพอลุกขึ้น เข่าไม่ออกครับ เข่าล็อกติดนี้เลยครับ ต้องค่อยๆง้างออกครับแล้วถึงจะเดินได้ ใครเป็นบ้างครับ ถ้าเกิดคุณเป็น ดูคลิปนี้ครับ ตอบโจทย์คุณสามารถทำเองอยู่ที่บ้านได้เลยครับ รับรองว่าอาการจะดีขึ้น แล้วก็หายที่สุดนะครับ มาดูวิธีทำกันนะ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังทีหลังนะครับ ดูวิธีทำก่อนดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วิธีรักษานะครับ ท่ารักษามีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 3ท่าครับ ท่าที่1ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับ เอามือฮะตีรอบๆเข่าข้างที่เจ็บ ตีรอบๆทั้งบนด้านข้างแล้วก็ด้านล่าง จะทุบก็ได้ จะตีก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ ตีแค่ไหนทุบแค่ไหนล่ะ ทุบให้มันไม่ได้เจ็บครับ ให้มันรู้สึกผ่อนคลายครับ ไม่ใช่ทุบจนเจ็บ ทุบให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ตีให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ตีรอบๆครับ นานแค่ไหนแล้วแต่ชอบครับ อย่างน้อยอย่าต่ำกว่า 30 วินาทีนะฮะ ก็ตีไปรอบๆครับ ตีอย่างนี้เลยครับ ตีรอบๆ ตีตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน 4 เวลาครับ เช้ากลางวันเย็น ก่อนนอน 4 เวลานะครับ ใต้เข่าด้วยยิ่งดีนะฮะ ตีไปนะฮะ ใครที่เป็นเข่าบวมนี่ยิ่งดีเลย ยิ่งตีเท่าไหร่เข่ายิ่งหายบวมเร็ว น้ำมันจะกระจายไปทั่วนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทำไมเข่าถึงบวมนะฮะ แล้วทำไมต้องไปเจาะน้ำออกนะครับ ก็ตีไปก่อนท่าที่1นะฮะ อ้าวท่าที่2ครับไม่ยากครับ ให้ท่านผู้ชมเตะขาไปข้างหน้าครับ เตะแบบนี้ครับ นะนั่งอยู่เตะก็ได้ หรือว่าจะยืนเตะก็ได้นะครับ นี่นั่งเตะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเตะไปอย่างเงี้ย ถ้าใครยืนก็นี่ครับ แล้วก็เตะไป นี่ครับ เตะแรงแค่ไหน เตะให้รู้สึกดีครับ ให้รู้สึกโล่งนะให้รู้สึกเส้นตึงนะครับ เตะไป ไม่ใช่ว่าเตะแบบว่าเหมือนฟุตบอลนะแบบโอ้โห เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็คือให้เตะรู้สึกว่าเป็นการรักษานะเตะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเส้นตึง ไม่รู้สึกเจ็บนะครับเตะอย่างนี้นะเตะเท่าไหร่อย่างน้อย30วินาทีครับเตะไปเลยครับสักนาทีก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับเตะทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็เตะไปนะครับยืนเตะก็ได้นั่งเตะก็ได้นะครับท่าที่2นะครับ แบบนี้ครับทำให้เส้นมันยืดออกจากกันนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับท่าที่3ท่านี้ทำยาก ให้ทำเฉพาะตอนก่อนจะนอน นะครับ เพราะว่ามันจะเจ็บ นะฮะทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมขึ้นคือให้ท่านผู้ชมนั่งบนเตียงครับแล้วก็คุกเข่าแบบนี้ให้ได้ อย่างนี้ครับ อย่างน้อย30วินาทีครับระหว่างคุกเข่าก็สวดมนต์ไปด้วยครับ จะดีมากนะฮะสวดไปครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็สวดไปครับให้มันเลย30วินาทีนะครับนั่งพับอย่างนี้ให้ได้นะแรกๆมันจะพับไม่ได้ครับ <coughs> พอนั่งมันจะเด้งเลยบึ๋งอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่ไหวไม่ไหวนั่งไม่ได้แรกๆเป็นอย่างนี้ ให้อดทนครับ นั่งไปพอรู้สึกเจ็บอุ้ยพอลุกออก ค่อยๆนั่งไปครับ ทุกวันทุกวันทุกวันก่อนนอนนะครับ <coughs> แรกๆมันจะเด้งก่อนครับอุ้ยไม่ไหวแล้วนั่งไม่ไหวแล้วพอเราทำไปเรื่อยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันจะค่อยๆแบบอุ้ยอ้าวเฮ้ยนั่งได้เว้ย เฮ้ยนั่งได้เว้ยแต่เจ็บอุ้ยไม่ไหวเริ่มจะนานขึ้นเริ่มจะนานขึ้นสุดท้ายท่านผู้ชมจะนั่งแบบนี้สบาย นานแค่ไหนก็ได้มันจะค่อยๆนานขึ้นนานขึ้นเพราะว่าเส้นมันจะยืดขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ3ท่า กับวิธีรักษาเข่าเสื่อมเข่าติดเข่าบวมปวดเข่าเข่าล็อก ได้หมดนะครับ <coughs> มาดูรายละเอียดกันว่าทำไมล่ะเราถึงต้องตีมันนะครับ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม เข่าเราเนี่ย มันจะเป็น2ส่วนนี้นะ แล้วมันจะมีเยื่อบุเข่าครับผมพูดสั้นๆภาษาชาวบ้านไม่ต้องไปพูดเยอะเดี๋ยวมันหลายอย่างจะมั่ว มันจะมีเยื่อบุเข่าล้อมเข่าเราไว้ครับเป็นกระดูกอ่อนบางๆบางๆครับ นะ สาวการแพทย์เรียกว่าอะไรไม่รู้เราเรียกเยื่อบุเข่าก็พอเนาะกระดูกอ่อน มันจะเอาไว้รองให้เข่าเนี่ยมันเสียดสีกันเนี่ย ทำให้ไม่เสียดสีกันมากทำให้เข่านั้นนะ support ในการกระแทกกันไอ้กระดูกขาวๆนะนึกถึง หมูในน้ำซุปข้อหมูในต้มจืดเราจะเห็นข้อขาวๆใช่ไหมไอ้กระดูกขาวๆที่อ่อนๆอร่อยอร่อยนั่นแหละครับตัวเดียวกันนะมันจะหุ้มเข่าเราไว้ คราวนี้มันเสียดสีกันทุกวันครับใช้บ่อย ใช้บ่อยๆเสียดสีบ่อยๆโดยที่มันเสียดสีแบบผิดรูปผิดด้านและไม่ได้มีการ บริหารไม่ได้มีการกินอะไรเข้าไปให้มันมีคอลลาเจนให้มันแบบว่าดีขึ้น เลยคอลลาเจนโอ้โห พูดศัพท์อีกแล้วชอบศัพท์นะไม่ต้องพูดศัพท์ก็ได้กินคอลลาเจน นะเสริมสร้างกระดูกแคลเซียมอะไรพวกนี้นะครับผักผลไม้เพื่อให้มันเสริมสร้างไอ้เยื่อบุตรงนั้นที่เป็นกระดูกนะครับที่มันหุ้มกระดูกคราวนี้มันเสียดสีมากๆเนี่ยมันจะค่อยๆบางครับบางขึ้นแล้วก็แตกเปี้ยแตกเป็นร่องๆเลยครับ ถ้ามันแตกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีเสียงดังนะครับ กรอบแกบกรอบแกบเพราะมันไม่สนิทนะฮะมันเป็นร่องไม่สนิทมันดังกรอบแกบกรอบแกบอยู่นั่นนะครับดังกรอบแกบกรอบแกบนะครับ คราวนี้มันจะผลิตน้ำออกมาครับเพราะมันแตกแล้วนะมันจะผลิตน้ำออกมาตัวหนึ่ง เพราะว่าร่างกายเรามันมหัศจรรย์มันจะผลิตน้ำออกมาเพื่อรักษาครับ มันก็จะบวมเลยคราวนี้บวมหลึงชึงเลยน้ำเต็มเข่าต้องไปเจาะออกนะฮะเสียเงินเสียทองนะครับ คราวนี้ไอ้ท่าที่ผมสอนไปเนี่ยมันสามารถตีให้น้ำมันสลายไปได้เราที่เราไม่ต้องไปเจาะ น้ำใต้เข่าออกนะครับนี่มันดีตรงนี้นะครับ คราวนี้ มันแตกได้เพราะอะไรอย่างที่ผมบอกนะฮะมันเสียดสีแล้วการเสียดสีมันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากการที่เรานั้นใช้ ขาแบบว่า สมบุกสมบันเกินส่วนมากจะเกิดจากการยืนนานๆครับท่านผู้ชม ยืนนานๆเพราะน้ำหนักคนเราพอยืนนานๆมันจะบดขยี้ลงไปนะครับทำให้ไอ้กระดูกนั้นมันบางลงเรื่อยๆแล้วก็แตกได้ โดยเฉพาะคนที่ขึ้นกระไดบ่อยๆครับโอ้โหอันนี้สุดละเป็นง่ายสุดละคนขึ้นกระไดบ่อยๆ นะเพราะว่าการก้าวขึ้นกระไดไปเนี่ย มันจะรับน้ำหนักทั้งหมดครับเดี๋ยวสาธิตให้ดู ผมจะก้าวขึ้นไปนะครับนี่กระไดนะตอนก้าวไม่เป็นไรแต่ตอนที่เรากำลังจะดันตัวเองขึ้นไปเนี่ยน้ำหนักจะพุ่งลงไปตรงนี้ครับ1 2 3ขึ้นไปแล้วปื๊ดเห็นไหมน้ำหนักจะพุ่งลงไปอย่างนี้ครับปื๊ด มันจะเป็นอย่างนี้ครับพอก้าวน้ำหนักลงไปแล้วปื๊ด ทำให้เยื่อหุ้มเข่าเราอะ พังครับไอเยื่อบุนะ พังเสียหาย โดยเฉพาะ ใครที่อยู่บ้านชนบทแล้วมีกระไดนะโอ้โห ขึ้นกระไดบ่อยๆนะเอาเหอะครับไม่เกิน10 ปีครับเห็นผลแล้วขึ้นกระไดบ่อยมันจะกระแทกไง เหยียบดันบี้เหยียบดันบี้จนหมอนไม่ใช่หมอน เยื่อบุตรงนั้นมันแตกฉีกขาดนะครับโดยเฉพาะกีฬาบางอย่างนะ เช่นตะกร้อเนี่ย บาสเกตบอลเนี่ย มีผลมากเลยต่อการที่กระบดขยี้เข่าให้มัน เยื่อบุฉีกขาดแล้วก็เข่าอักเสบได้ง่ายเนี่ยมันง่ายมากเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง นะ วิ่งเข่าก็เสื่อมไวเหมือนกันนะครับเดินโอเคอยู่นะแต่ถ้าคุณวิ่งมันเกิดการกระแทกบึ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 กไปเรื่อยเนี่ยเอาเหอะ เดี๋ยวก็เห็นผลนะครับเพราะฉะนั้นเดินออกกำลังกายจะดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าเราควรจะรักดูแลมันอย่างไรนะให้มันแบบว่า ปลอดภัย จากการที่จะเป็นเข่าเสื่อมนะครับ1ก็คืออย่ายืนนานนะครับท่านผู้ชมอย่ายืนนานนะฮะ2ครับอย่าขึ้นกระไดบ่อยนักนะครับถ้าขึ้นกระไดบ่อยๆหลบไม่ได้ให้เอามือช่วยพยุงราวกระไดขึ้นไปนะครับอย่าไปเดินเดินขึ้นไปนะครับมือช่วยพยุงเดินขึ้นไปนะครับ ช่วยพยุงร่างเราอะนะให้มันรู้สึกว่าไม่บดขยี้เข่าจนเกินไปนะครับอาหารการกินนะครับท่านผู้ชมใครที่ปวดเข่าอยู่นะครับ อย่าได้ไปกินพวกกรดยูริกนะ ไอ้พวก ยูริกมีอะไรบ้างครับไปลื้อดูนะยูริกเอาเท่าที่ผมรู้นะยูริกก็มีอะไรวะ กระถินชะอม อะไรพวกนี้หน่อไม้ เนี่ยนะ พวกนี้มีกรดยูริกเยอะนะ จะไปกินนะครับ มันจะทำให้เรานั้นปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลบได้หลบนะฮะไอ้พวกที่เป็นยูริกนะ แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นโซเดียมอีกพวกนี้ก็ห้ามกินนะครับโซเดียมคืออะไรบ้างไอ้พวกเค็มๆอ่ะ นะเค็มๆปลาร้าอย่างเงี้ยที่มีโซเดียมเยอะนะครับขนมกรอบๆที่เรากินเนี่ยมันจะเขียนไว้เลยว่าใส่โซเดียมไป500กิโลไอ้500มิลลิกรัมอะไรของมันนะเราก็พยายามหลบเลี่ยงโซเดียมนะครับ ที่มันเป็นชูรสอะไรครับที่มันเค็มนะเราต้องหลบเลี่ยงตรงนี้นะครับ คอลลาเจนใช่ไหมพวกนี้ดีนะครับกินคอลลาเจนจากพืชผักผลไม้ ต้องไปศึกษาดูนะครับศึกษาดูนะครับ แคลเซียมก็ดีมากก็กินให้พอเหมาะนะแคลเซียมไม่ใช่กินจนแบบไม่รู้เรื่องเลยนะกระดูกงอกได้นะกินแคลเซียมเยอะนะครับเพราะนั้นต้องไปศึกษานะครับ เอาละใครที่ชอบรายการผมนะครับอย่าลืมนะฮะสนับสนุนรายการผมได้นะครับถ้าเห็นว่ารายการผมดีมีคุณค่าต่อสังคมนะก็ตามหมายที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็จะได้ทำให้รายการเรานั้นพัฒนาไปได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่โดเนทหรือบริจาคเป็นกำลังใจให้กันนะครับ5 บาท 10 บาทขอบคุณมากๆเลยนะครับ <coughs> เอาละต่อไปคือกำลังใจนะผู้ชม หลายต่อหลายคนเป็นโรคนี้แล้วมันบั่นทอนจิตใจนะเพราะว่ามันกลับไปใช้ร่างกายเหมือนเดิมไม่ได้ ใช่ไหม จะเล่นกีฬาจะไปทำอะไรเหมือนเดิมก็ไม่ได้ครับมันปวดมันเจ็บมันทรมานนะ ต้องผูกพันอยู่กับหมอผูกพันอยู่กับยานั่นแหละครับไปไหนไม่รอดเพราะฉะนั้นวิธีที่ผมสอนท่านผู้ชมไปเนี่ยมันสามารถที่จะทำเองอยู่บ้านได้เลยนะมันอาจจะเห็นผลช้าหน่อยนะครับ3 เดือน4 เดือน5 เดือนทำไปเถอะครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ผมเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยเป็นถึงขนาดว่าตอนแรกเป็นข้างเดียวก่อนนะ ปวดอุ้ยทำไมปวดชาปวดเอาออกลำบาก นั่งห้องน้ำนะลุกขึ้นมานะเอาขาออกไม่ได้เพราะว่าห้องน้ำเป็นส้วมซึมนั่งยองนะลุกขึ้นมาเข่าติดครับ ค่อยๆดึงออกครับเดินกระเพกกระเพก โคตรทรมานครับ หนักเข้าหนักเข้ารักษาไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้วิธีว่าควรจะทำยังไงแล้วก็ไม่รู้อะไรที่ทำให้เป็นมากขึ้นใช่ไหม ไปเลยสองข้างครับเพราะว่าบ้านผมเป็นตึกเมื่อก่อนอะตึก4 ชั้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละ คราวนี้เป็นสองข้างเลยครับก็คือนั่งยองๆปุ๊บเข่าจะล็อกติดครับต้องเอาขาเอามือดึงออกนี่ฮะอืดโอ้โหปวดโคตร แล้วคุณเชื่อไหม มันเสียงก๊อบแก๊บเนี่ยมันดังเข้าหูตลอดครับเข่ามันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเดี๋ยวนี้ไม่มีละ เนี่ยไม่มีละเมื่อก่อนนะมันดังอยู่นั่นน่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเราเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ยแล้วมันทรมานนะผู้ชมทรมานมาก พอมันนานเข้านานเข้ามันจะบวมครับมันจะบวมตรงเข่าอย่างเดียวเข่าจะผิดรูปเลยมันจะบวมเป่งเราเฮ้ย เข่าบวมวะแล้วขาลีบนะ เนี่ยช่วงหน้าแข้งมันลีบลงไปนะครับแต่ตรงนี้มันดันบวม ต้องเจาะออกอะใช่ไหมครับเสียเงินเสียทองอีกโอ้โหต้องกินยานะครับยาสารพัดเป็นกำๆอะยานะ ปวดท้องด้วยยิ่งกินยายิ่งปวดท้องนะเพราะฉะนั้นก็หลบหลีกเลี่ยงยาได้เป็นดีนะครับก็พยายามทำท่าที่ผมสอนนี่แหละมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่มันใช้ระยะเวลาหน่อยนานหน่อยนะเนี่ยผมเป็นอยู่ตั้งหลายปีนะโอ้โหกว่าผมจะหายนะแล้วผมก็ทำท่านี้ไปเรื่อยครับประมาณผมทำอยู่ประมาณ 4-5 เดือนได้อะมันหายไปไม่รู้ตัวเลยมันค่อยๆหายไปแบบเราเอ้ากูเคยเป็นหรือวะเนี่ย คือมันหายไปโดยที่เราแบบว่าเอ้า หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะก็ทำไปเรื่อยๆนะผมก็ทำตลอดเวลานะครับทำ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 แล้วก็หลบหลีกเลี่ยงการกระแทกเข่าหลบหลีกเลี่ยงการขึ้นกระไดนะครับมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับสุดท้ายหายครับกลับมาเหมือนเดิมเลยนะตอนแรกนี่โอ้โห น่าจะพิการแล้วมันแบบเดินขาโก่งเป็นนกเพนกวินแล้วท่านผู้ชมโอ้โหปวดทรมานเสียบุคลิกไปเลยนะครับก็ ค่อยๆอดทนทำใครที่ยังไม่เชื่อที่ผมพูดนะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อนะ คุณลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือว่าคลิปเก่าๆก็ได้ที่เกี่ยวกับเข่าเนี่ยนะคุณจะเห็นเลยว่ามีท่านผู้ชมเยอะแยะเลยที่นำคลิปผมไปทำแล้วดีขึ้นแล้วก็หายไม่ต้องหาหมอไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียค่ายาสักบาทเดียวก็ทำเองอยู่บ้านได้เลยนะครับ อ่านเยอะๆนะแล้วคุณจะมีกำลังใจครับ เฮ้ยอยากหายเหมือนเขา ไม่อยากทรมานเหมือนเขา อยากหายเหมือนเขามากกว่า คุณหายแน่นะถ้าคุณทำตามที่ผมสอนแล้วก็อ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับเพื่อที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะครับเป็นกำลังใจให้นะสำหรับทุกคนเลยที่มีอาการปวดเข่าอยู่นะ บางคนที่ผมทำตามจ่ามาตั้งหลายเดือนไม่หายสักทีเลยทำไงดีครับ ต้องตรวจแล้วนะครับว่าเราเป็นอะไรมากกว่าที่จะเป็นเข่าอักเสบหรือเปล่านะครับต้องตรวจแล้วแล้วก็ดูด้วยว่าเรานั้นยังทำงานที่ส่งผลให้เป็นมากขึ้นหรือเปล่าเช่นยืนนาน นะยืนโคตรนานเลยนะครับแล้วก็ขึ้นกระไดโคตรบ่อยเลยนะครับอะไรพวกนี้นะก็กระแทกอยู่นั่นไอ้พวกนี้ส่งผลให้เป็นหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูด้วยนะว่ากิจกรรมที่เราทำทุกวันมันส่งผลให้เราเป็นมากขึ้นหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อที่จะให้คลิปนี้ส่งไปยังผู้ป่วยที่เขาเป็นเขาจะได้โชคดีเห็นวิธีรักษาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทให้ผู้ชมได้บุญผมก็ได้บุญเช่นกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับผมนะครับ